สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปกินและเที่ยวในงานแข่งเรือกันค่ะ เราไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก เราก็กลัวว่าถ้าถ่ายไปเขาจะไม่ได้อยากเข้ากล้องเราก็ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเห็นแบบในติ๊กต็อกแล้วไปเจอในงานพอดีจ้า ฉันก็จัดเลยจ้ะ น้ำจิ้มน้อยไปหน่อยนะจ๊ะ อย่างต่อมานะคะ คือบอกเลยว่าอยากกินมานานมาก แต่แบบไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะมีร้านที่แบบขายผลไม้แบบนี้ แต่ก็มีจ้า แล้วฉันก็จัดไปเลยจ้ะ สองถุงเบาๆ อยากกินแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ได้อยากกินเยอะ เพราะฉะนั้นร้านรถเข็นแบบเนี้ยคือตอบโจทย์ที่สุด และตามมาด้วยส้มตำค่ะทุกคน ก่อนกลับบ้าน ฉันก็ขอโซยส้มตำกับเพื่อนสาวนะจ๊ะ ย้ำนะจ๊ะว่าเพื่อนสาวนะจ๊ะ และนี่ค่ะ แวะเซเว่น เจอนางขึ้นฟีดบ่อยมาก ถามรสชาติเป็นไงก็เค็มนะคะ นั่นแหละเค็ม ตามด้วยนี่จ้ะ ไปเจอรถแห่พอดี ฉันก็เลยแวะอีกสักนิดนะจ๊ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ